สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตกฎหมายกันฮูดจากรัฐ Oklahoma HB 4156 ชะตาชีวิตของกฎหมายฉบับนี้นั้นไม่รอดแล้วค่ะ เพราะโดนฟ้องแล้ว มีอัปเดตอย่างไรบ้างไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปอัปเดตจากทางรัฐ Oklahoma นะคะที่โดนกระทรวงยุติธรรมสั่งฟ้องแล้วนะคะเกี่ยวกับกฎหมายที่มีการต่อต้านโรบินฮูดหรือกฎหมายกันฮูด HB 4156 ค่ะข่าวเรื่องนี้นะคะเป็นข่าวที่สำนักงานอัปเดตมาโดยตลอดเลยนะคะปัญหาผู้อพยพที่ไม่มีสถานะในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เรารู้จักกันเรียกกันนะคะว่าโรบินฮูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเข้ามาอย่างถูกกฎหมายแล้วสถานะหลุดไปหรือว่าบางคนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายเลยนะคะแอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายคือไม่ได้ผ่านการตรวจสอบไม่ได้ผ่านด่านชายแดนอย่างต้องสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นปัญหาให้กับรัฐหลายๆรัฐจนถึงขั้นที่รัฐหลายๆรัฐเหล่านั้นเขาจะต้องออกกฎหมายของตัวเองออกมาเพื่อจัดการปัญหา Immigration และปัญหาผู้อพยพที่ไม่มีสถานะทางด้าน Immigration ค่ะคำว่ากฎหมายกันฮูดที่ดิฉันใช้เนี่ยเป็นชื่อที่ดิฉันเรียกเองนะคะแต่ฟังแล้วคุณเข้าใจเลยใช่ไหมดังนั้นเราจึงเรียกเช่นนี้นะคะจริงๆมันจะมีคำที่แบบ ยาวๆหน่อยแล้วก็สวยหรูหน่อยนะคะแต่ว่าฟังแล้วแบบไอ้อะไรหรอเมื่อเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเราจะไปอธิบายกันจุดเริ่มต้นหรือรัฐผู้จุดประกายกฎหมายกันฮูดขึ้นมาที่หนึ่งเลยก็คือรัฐเท็กซัสที่ออกกฎหมาย SB4 นี่นะคะท่านผู้ว่าแอบอตนะคะยิ้มร่าเลยนะคะในรูปนี้ท่านผู้ว่าแอบบอตเป็นผู้ว่าของรัฐเท็กซัสและออกกฎหมาย SB4 ขึ้นมาเป็นกฎหมายกันฮูดต้นแบบฉบับอันแรกเลยนะคะเพื่อจัดการปัญหา Immigration กฎหมาย SB4 นั้นเป็นประเด็นร้อนแรงมากค่ะเพราะว่าไม่นานหลังจากที่ท่านผู้ว่าแอบบอตเซ็นอนุมัติและบังคับใช้นั้นก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นทันทีจนวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาศาลสูงแห่งสหรัฐไฟเขียวให้เท็กซัสบังคับใช้กฎหมาย SB4 ได้ดีใจกันไปได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะภายในวันเดียวกันศาลอุทธรณ์แห่งรัฐบาลกลางก็กลับคำสั่งของศาลสูงเลยสั่งให้หยุดการบังคับใช้กฎหมาย SB4 ของรัฐเท็กซัสเป็นการชั่วคราวไว้ก่อนเพื่อรอการตัดสินจากศาลในชั้นอุทธรณ์ค่ะในเรื่องนี้ดิฉันก็ได้อธิบายไว้เช่นกันนะคะอย่างละเอียดเลยใน EP ที่ 208 นะคะ Operation Lone Star ทำหลายรัฐสะเทือนก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อเป็นจุดเริ่มต้นก็มีรัฐอื่นๆตามมา EP ที่ตามมาที่ดิฉันอธิบายก็เป็น EP 221 หลายๆรัฐก็ออกกฎตามมาอย่างรัฐเท็กซัสเลยเป็นอีก6รัฐที่ออกกฎหมายกันฮูดตามมาใครอยากรู้บ้างนะคะ6รัฐคือรัฐอะไรต้องตามเข้าไปฟังนะคะดิฉันมีแผนที่ขึ้นให้คุณดูเลยถ้าให้เฉลยนิดนึงตรงนี้นะคะ1ใน6รัฐนั้นก็คือรัฐไอโอวาแต่กฎหมายกันฮูดของรัฐไอโอวานั้นไปได้ไม่นานค่ะหลังจากที่ท่านผู้ว่าคิมเซ็นอนุมัติปุ๊บนะคะ SF 2340 กฎหมายกันฮูดของรัฐไอโอวานั้นก็โดนกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาลงดาบเช่นกัน วันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกายื่นฟ้องรัฐไอโอวาเกี่ยวกับกฎหมายนี้แล้ว เนื่องจากเป็นกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของประเทศ และศาลมีคำสั่งเบื้องต้น ห้ามไม่ให้รัฐไอโอวาใช้กฎหมายฉบับนี้ และอีกหนึ่งในรัฐนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ก็คือรัฐโอคลาโฮมาค่ะ คนไทยอยู่ 2 รัฐนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ รัฐโอคลาโฮมานั้นมีกฎหมายกันฮูดเช่นกันค่ะ กฎหมายกันฮูดซึ่งออกมาก่อนหน้านี้นะคะ คือ HB 3017 ซึ่งเราได้เสนอไปใน EP ที่ 221 นะคะ ตอนนั้นเป็นแค่ร่างกฎหมายอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้มีการอนุมัติให้เป็นกฎหมายที่บังคับใช้ได้จริง แต่กฎหมายที่ได้รับการอนุมัติแล้ว และบังคับใช้แล้ว และมีประเด็นเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือ HB 4156 มันเป็นกฎหมายคนละฉบับกันกับ HB 3017 ที่เราอธิบายไปนะคะ เอ๊ะแล้ว HB 4156 นี่มันต่างกันยังไง มันทำอะไรบ้างคะ
A new law going into effect July. It not only fines and incarcerates non-U.S. citizens who willfully and without permission enter Oklahoma, but gives them 72 hours to leave the state once released from custody. Per the writers of this legislation and the Attorney General who requested it, the intent behind this new law is to weed out, quote, bad actors. But the Department of Justice doesn't see it that way, sending this letter Wednesday. It states immigration is a federal issue, and Oklahoma's new law not only violates the U.S. Constitution and the Immigration and Nationality Act, but also impedes federal functionality, adding Oklahoma is simply piggybacking off of a Texas law currently stalled in federal court.
ขอขอบคุณคลิปข่าวจาก KFOR Oklahoma News ช่อง 4 นะคะ วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานี้ผู้ว่าการรัฐโอคลาโฮมาผู้ว่าเควินสติตนะคะ ได้ลงนามอนุมัติร่างกฎหมาย HB 4156 ซึ่งอนุญาตให้ตำรวจของรัฐโอคลาโฮมาสามารถจับกุมคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้อพยพที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายที่อยู่ในรัฐโอคลาโฮมาง่ายๆนะคะ กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้ตำรวจของรัฐโอคลาโฮมาจับคนที่สงสัยว่าเป็นโรบินฮูดที่อยู่ในรัฐโอคลาโฮมาแม้ว่าโรบินฮูดคนนั้นจะมีใบสมัครต่างๆอยู่ในกระบวนการแล้วก็ตาม มีการยื่นใบสมัครขอลี้ภัยไปแล้วก็ตาม มีการยื่นใบสมัครขออะไรๆไปแล้วก็ตามอยู่ในระบบก็ตาม ถ้าตำรวจสงสัยไปเจอคนคนนี้แล้วสงสัยว่าคนนี้เป็นโรบินฮูดแล้วอยู่ในรัฐโอคลาโฮมาจับได้เลย พอจับปุ๊บ ถ้าจับครั้งแรกนะคะ ในกฎหมายกำหนดไว้จับครั้งแรกมีความผิดยังไงคะ จับครั้งแรกมีโทษปรับสูงสุด 500 ดอลลาร์ หรือจำคุก 1 ปี จับครั้งที่2 เอาไม่เข็ดโดนครั้งที่2อีก โดนปรับครั้งนี้สูงสุดอีกเท่าหนึ่ง 1,000 ดอลลาร์ และจำคุกไม่เกิน 2 ปี แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามทั้ง2กรณีนี้ เมื่อถูกผู้พิพากษาลงโทษ หรือเมื่อได้รับการปล่อยตัวจากการถูกคุมขัง ทั้ง2กรณีนี้คุณจะต้องออกไปจากรัฐโอคลาโฮมาภายใน 72 ชั่วโมง อุ้ย คือจับแล้วไล่ด้วย เป็นการเนรเทศออกจากรัฐ ซึ่งตรงนี้แหละดิฉันใช้คำว่าเนรเทศออกจากรัฐ ซึ่งมันจะเป็นประเด็นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง กฎหมายนี้นะคะจะมีผลใช้บังคับในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2024 ต่อมาในเดือนนี้นะคะ วันที่ 15 พฤษภาคมกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา ส่งจดหมายไปถึงท่านผู้ว่าการรัฐโอคลาโฮมาผู้ว่าเควินสติตเลยค่ะ และจ่าหน้าซองถึงผู้ว่ารัฐผู้ว่าเควินและอัยการสูงสุดเจนเนอร์ดรัมมอนนะคะ เกี่ยวกับกฎหมาย HB 4150 นี้ บอกว่ากฎหมาย Immigration เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกลาง เป็นอำนาจของรัฐบาลกลาง และกฎหมายของรัฐโอคลาโฮมาฉบับใหม่นี้ไม่เพียงแต่ละเมิดรัฐธรรมนูญ แต่ยังขัดขวางการทำงานของรัฐบาลกลางอีกด้วย กระทรวงยุติธรรมกล่าวว่ามีคำขาดนะ ฉันยื่นคำขาดให้เธอ รัฐโอคลาโฮมาต้องยกเลิกกฎหมาย HB 4156 ภายในวันที่ 20 พฤษภาคม ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ กระทรวงยุติธรรมยังย้ำด้วยนะคะว่าถ้าไม่ยกเลิกจะยื่นฟ้องรัฐโอคลาโฮมานี้ ซึ่งในวันเดียวกันนะคะ กลุ่มสมาชิก Latino Caucus นะคะในรัฐโอคลาโฮมาประมาณ 1,000 คนรวมตัวกันเพื่อประท้วงค่ะ ประท้วงที่ศาลว่าการของรัฐโอคลาโฮมานะคะ และแถลงว่าจะมีการยื่นฟ้องในเรื่องของกฎหมาย HB 4156 ด้วยเช่นกัน โดยหวังว่ากฎหมาย HB 4156 นี้จะถูกสั่งให้หยุดบังคับใช้เหมือนอย่างที่ SB4 ของรัฐเท็กซัสโดนกัน อัยการสูงสุดคะ คุณว่ายังไงอ่ะทำไมคุณถึงประกาศออกกฎหมายอันนี้ออกมาใช้บังคับได้ อัยการสูงสุดเกนเนอร์ดรัมมอนคะท่านว่ายังไงบ้างคะ
We did not adopt the Texas law. We do not have the right to deport people from the United States. We do have the right to arrest people that are engaged in illegal activity. We will act constitutionally and we will win.
โอเค ที่ดิฉันใช้คำว่าเนรเทศใช่ไหมคะ ท่านพูดชัดนะคะว่าท่านไม่ได้บังคับใช้กฎหมาย Immigration ท่านไม่ได้ทำตามกฎหมายเท็กซัสนะ ท่านทำแบบนี้นั้นท่านไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเนรเทศคนออกไปจากประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ท่านปกป้องและมีสิทธิ์ที่จะเนรเทศคนที่เข้ามาในรัฐโอคลาโฮมาและมีส่วนในการทำผิดกฎหมาย ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง เราจะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ เมื่อท่านกล่าวออกมาเช่นนี้นะคะ กระทรวงยุติธรรมก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นเตือนแล้วไม่ทำนะคะทำตามสัญญาค่ะวันรุ่งขึ้นวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ กระทรวงยุติธรรมจึงได้ยื่นฟ้องให้หยุดการบังคับใช้กฎหมาย HB 4156 ของรัฐโอคลาโฮมาทันทีด้วยเหตุผลว่าเป็นกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของประเทศสหรัฐอเมริกา และขัดต่อกฎหมายของรัฐบาลกลาง Immigration Law โดยสรุปนะคะ ตอนนี้กฎหมายต่อต้านผู้อพยพหรือกฎหมายกันฮูดที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะ หลายๆ รัฐนั้นก็ทยอยออกกันมา เพราะว่าต้องการที่จะจัดการปัญหา Immigration ในรัฐของตนเอง แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะคะ SB4 ของ Texas SF 2340 ของ Iowa ล่าสุด HB 4156 ของรัฐ Oklahoma ต่างก็โดนสอยร่วงกันหมดเลยนะคะ ต่างก็โดนฟ้องมีคดีอยู่ในชั้นศาลต้องให้หยุดการบังคับใช้มาโดยตลอดเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่ารัฐอื่นๆที่กำลังจะหรือมีการทยอยออกกฎหมายกันฮูดในทำนองเดียวกันออกมาเนี้ยจะมีอนาคตเป็นอย่างไรบ้าง แล้วถ้าเกิดว่ากฎหมายเหล่านี้บังคับใช้ไม่ได้เลย แล้วรัฐบาลกลางจะยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา Immigration ที่เป็นปัญหาในแต่ละรัฐอย่างไรบ้างคะ เราต้องดูกันต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวสารด้าน Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกา จากสำนักงานของเรานั้นยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ